มาดูข้อนี้กันนะครับ โจทย์เขาบอกว่า ธีรเดชนำกระดาษแผ่นใหญ่แผ่นหนึ่ง มาวัดความกว้างได้ หนึ่งจุดสอง เมตรครับ และยาว สี่จุดสอง เมตร แล้วตัดกระดาษแผ่นใหญ่ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ให้มีพื้นที่มากที่สุด โดยไม่ให้เหลือเศษนะครับ จะตัดกระดาษยาวด้านละกี่เมตร และได้กระดาษกี่แผ่น มาทำความเข้าใจก่อนนะครับ คือจะมีกระดาษแผ่นใหญ่อยู่แผ่นหนึ่ง ทีนี้จะตัดให้เป็นแผ่นเล็กๆรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ซึ่งให้ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดและก็ไม่เหลือเศษด้วยนะครับ
หลักการก็คือให้เราหาหอรมอนะครับ หอรมอของ หนึ่งจุดสอง และก็ สี่จุดสอง นะครับ
อันนี้เป็นจุดทศนิยม เราทำให้เป็นจำนวนเต็มก่อน โดยการเลื่อนจุดไปด้านขวา ก็จะกลายเป็น สิบสอง อันนี้ก็เลื่อนไปอีกอันหนึ่งเหมือนกันครับ เลื่อนจุดไปตำแหน่งหนึ่งนะครับ เป็น สี่สิบสอง โดยหลักการก็คือ สมมติตัวเลขจำนวนแรกเลื่อนไปตำแหน่งหนึ่ง จำนวนที่สองก็ต้องเลื่อนตำแหน่งหนึ่งเช่นกัน คือต้องเลื่อนไปในตำแหน่งที่เท่ากันนั่นเองครับ ถ้ามีการเลื่อนไปสองตำแหน่ง อีกจำนวนหนึ่งก็ต้องเลื่อนสองตำแหน่งเช่นกันครับผม ทีนี้
เราได้ สิบสอง กับ สี่สิบสอง มาแล้ว เราก็หาหอรมอนะครับ สามารถหารสั้นหาหอรมอได้เลยครับผม
สิบสองและสี่สิบสอง อะไรที่สามารถหารได้ครับ ก็จะมี สาม นะครับ สาม สี่สิบสอง สาม หนึ่งเป็นสาม เศษหนึ่ง เป็นสิบสอง สาม สี่สิบสอง อ่ะ สามสิบสี่ได้สี่สิบสอง เหลือสี่กับสิบสี่ ก็เอาสองครับ สอง สองได้สี่ สอง เจ็ด สิบสี่ หมดแล้วครับ
ทีนี้หอรมอก็คือ
เอาอันนี้มาคูณกัน สามคูณสองได้หกนะครับ
เพราะฉะนั้นหอรมอก็คือหก
ดังนั้น กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยครับ เนี่ยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะครับ ก็จะยาวด้านละ ไม่ใช่ด้านละหกเมตรนะครับ คือตอนแรกจุดทศนิยมเราเลื่อนไปตำแหน่งหนึ่งใช่ไหมครับ พอเราได้คำตอบแล้วเราก็ต้องเลื่อนจุดกลับคืนหนึ่งตำแหน่งเช่นกัน จากหกก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหก นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ ศูนย์จุดหก เมตรนะครับ เราได้คำตอบตรงนี้แล้วครับผม ทีนี้ต่อไปเราจะหาว่าจะตัดกระดาษได้กี่แผ่น เดี๋ยวครูจะขออนุญาตย่อตรงนี้ก่อนครับ เราจะต้องหาพื้นที่นะครับ คือเราจะต้องหาพื้นที่กระดาษแผ่นใหญ่ก่อนนะครับ โดยเอาความกว้างคูณความยาวครับ แผ่นใหญ่ก็คือ หนึ่งจุดสอง คูณ สี่จุดสอง นะครับ คูณกันออกมา สอง สอง ได้สี่ สอง หนึ่ง ได้สอง สี่ สอง เป็นแปด สี่ หนึ่ง ได้สี่ แล้วก็บวกกันครับ สี่ ศูนย์ ห้า ทศนิยมสองตำแหน่ง ทีนี้แผ่นเล็กเราก็คูณเช่นกันครับ ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดหก หก หก สามสิบหก ทศนิยมสองตำแหน่งได้ ศูนย์จุดสามหก พอได้เสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นใหญ่หารแผ่นเล็ก ซึ่งก็คือเอา ห้าจุดศูนย์สี่ หาร ศูนย์จุดสามหก นะครับ เพราะว่าเราต้องการแบ่งแผ่นใหญ่ออกไปเป็นแผ่นเล็กเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าได้กี่แผ่นเราจึงต้องใช้วิธีหารนั่นเองครับผม ทีนี้เราก็หารกันออกมา ถ้าตัวหารเป็นทศนิยมเราก็เปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มโดยการเลื่อนจุดครับ อันนี้จาก ศูนย์จุดสามหก ก็เลื่อนจุดมาหนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง เลื่อนมาสองตำแหน่งก็เป็น สามสิบหก นะครับ เราเลื่อนจุดทศนิยมของตัวหารก็ต้องเลื่อนของตัวตั้งด้วย หนึ่ง สอง จาก ห้าจุดศูนย์สี่ ก็จะเป็น ห้าร้อยสี่ นั่นเองครับ ทีนี้เราก็หารกันได้เลยครับ เอา ห้าร้อยสี่ หาร สามสิบหก ครับผม ห้าศูนย์สี่ หาร สามสิบหก หารกันออกมาครับ สามสิบหก หนึ่ง ได้ สามสิบหก อ่า เหลือ สี่ สิบ ร้อยสี่สี่ สามสิบหก อะไรได้ ร้อยสี่สี่ แล้วก็ลองเอา สาม คูณอะไรได้ สิบสี่ สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า น่าจะเป็น สามสี่ ครับ ลองเอา สามสิบหก คูณ สี่ ดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง สี่ สามสิบสอง บวก สอง เป็นสี่ อ่ะ พอดีเลยครับ ได้ สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือได้กระดาษจำนวน สิบสี่ แผ่นนะครับ ทีนี้เราได้คำตอบทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งก็คือ กระดาษยาวด้านละ ศูนย์จุดหก เมตร จำนวน สิบสี่ แผ่นนั่นเองครับ นี่ครับ โอเคนะครับ